ท่านคณะกรรมการรับฟังความคิดเห็นผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมการประชุมและเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่ การรับฟังความคิดเห็นจากท่านทั้งหลายนะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการรับฟังความคิดเห็นนะคะว่า ประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าทางท่าน นักวิชาการจากที่ไหนบ้างนะคะเพื่อให้ท่านได้ทราบถึง ความอิสระและก็ความเป็นกลางของท่านคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ รองศาสตราจารย์ดรพันลบหัตถโกศลนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมการค่ะท่านอยู่ข้างหลัง ค่ะขออนุญาต เรียนให้ทราบนะคะว่าทางด้านการศึกษาคือท่านจบปริญญาตรีจาก สาขาวิศวกรรมเหมืองแร่นะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะปริญญาโทจากด้านสาขาเศรษฐศาสตร์เหมืองแร่นะคะจากสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนปริญญาเอกก็สาขาวิศวกรรมเหมืองแร่จากสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะคะท่านก็ถือได้ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับทางด้านการทำเหมืองแร่นะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเหมืองแร่นะคะประวัติการทำงานของท่านนะคะปัจจุบันท่านเป็นรองศาสตราจารย์ภาควิชาวิศวกรรมเหมือง